ค่ะ
จะได้เจอเนาะเราอัปเดตความหวาน
เราคิดถึงคิดถึงจังเลยเนาะ <laughs> ค่ะ
ยังไงบ้างผ่านวาเลนไทน์มาก็ได้ช่อดอกไม้ช่อโต
ช่อดอกไม้จริงๆบอกว่าไม่ต้องให้ก็ได้ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ได้ปีนี้เดี๋ยวขอเป็นอย่างอื่นแทน
เออ
ขอเป็นแบบเก้าแบบพวกเก้าอี้ outdoor
ของใช้อะไร <chuckles>
ของใช้ที่ชอบบอกว่าไม่ต้องเอาดอกไม้ก็ได้เดี๋ยว request เลยพอดีว่าซื้อเก้าอี้ไม่ได้ก็เลยบอกว่าให้เอาดอกไม้เหมือนเดิมก็ได้
ก็คือจริงๆได้มี request พี่หมีไปแล้ว
<laughs> จริงๆแอบ request พี่หมีก็เลยบอกว่าอ่ะได้บอกมาเลยก็เลยบอกว่าโอเคเอาวันนี้ถ้าสั่งได้ปรากฏว่าสั่งไม่สำเร็จก็เลยบอกว่าโอเคเป็นดอกไม้เหมือนเดิมค่ะก็มาเป็นกำลังใจก็จะเป็นบอกว่าเอาดอกเอาช่อธรรมดาไม่ต้องซีเรียสเอาเป็นแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นดอกไฮเดรนเยียที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไปค่ะ
อา
ได้ดอกไม้แทนมัน feel กว่าเก้าอี้ไหมคะหรือว่าอยากได้เก้าอี้เหมือนเดิม
เก้าอี้ก็เลยกลายเป็นปัดไปก่อน
เออแต่ก็ยังอยากได้เก้าอี้อยู่
รอเทศกาลหน้า
เก้าอี้เนี่ยยังอยู่ในใจอยู่แต่ว่าดอกไม้ตามเทศกาลเราได้ในจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าหวานกันอยู่แล้วด้วยไหมคะแพน
แพนก็พยายามดูแลกันสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล็กๆน้อยๆก็พยายามเติมซึ่งกันและกันตอนแรกวันวาเลนไทน์แพนก็คิดว่าแพนรับอย่างเดียว แพนก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าแพนควรจะมีอะไรให้พี่หมีนิดนึงแพนก็เอาดอกไม้หนึ่งช่อ ดอกไม้หนึ่งดอกไปให้พี่หมีพอให้เสร็จปุ๊บพี่หมีถามว่าไปเอาจากช่อใครมา
โอ้โฮ
แพนก็เลยบอกว่าเอ๊ะพี่หมีนี่คือเราก็เลยคิดว่าเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเหมือนเป็นกำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเขาก็ยิ้มออกที่แบบอย่างน้อยหนึ่งดอกก็เขาก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
จริงๆถ้าเกิดไม่ใช่ดอกไม้จริงๆในใจอยากซื้ออะไรให้พี่หมี
ไม่เลยค่ะพี่หมีจะบอกว่าไม่มีอะไรที่อยากได้คือที่เป็นอยู่โอเคมากๆแล้วเราก็ต้องคอยแอบดูว่าเอ๊ะเขามีอะไรที่เขายังชอบยังอยากได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่คือเขาจะเป็นคนเลือกเองเราเนี่ยจะมีหน้าที่ที่ช่วย support ช่วยตัดสินใจช่วยแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบนั้นก็เลยเซอร์ไพรส์พี่หมีเป็นอะไรที่ยากมากค่ะเพราะเขาไม่ได้อยากได้อะไรไงแล้วเขาก็คือเขาก็มีหมดแล้วที่สำคัญคือเป็นคนแบบช่างเลือกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกแล้วไม่ถูกใจเนี่ยเราก็จะแบบเอ๊ะเขาจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นกังวลแทนอีก
เกมกังวลอีกก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้อะไรไปเลือกด้วยกันหรือให้เราช่วยเลือกหรืออะไรแบบเนี้ยเอาเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราทำด้วยฝีมือเองแล้วให้เขาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กับเขากว่าค่ะ
แสดงว่าน้อยมากที่พี่แพนจะซื้อของขวัญให้พี่หมีก่อนใช่ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นซื้อฝากหรือซื้อเป็นของใช้ให้เลยเป็นแบบนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเป็นจะแบบกะว่าเซอร์ไพรส์อะไรพี่หมีจะชอบเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ
ผู้ชายก็จะชอบนาฬิกาอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยคือก็จะใส่อันเดิมใช่เป็นคนแบบทำกิจกรรมเยอะก็จะใส่แต่อันเดิมไม่ได้ช่างเปลี่ยนไม่ได้ช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าเขาก็จะมีของเขาอยู่หมดอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องสะสมเป็นพิเศษก็เลยค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ
ฝากเรา
ลำบากเรานิดนึงคิดยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ใจเราอยากเซอร์ไพรส์ไหมพี่แพนแบบ
ใจอยากเซอร์ไพรส์แต่ไม่ค่อยเคยสำเร็จเท่าไหร่ไง เขามักจะรู้ทันก่อนค่ะ ค่ะ
รู้ใจเราไปหมด
รู้ทางมากกว่า <laughs> เหมือนดักคอกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วชีวิตเราพอแบบว่าก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานมันเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนคะ
มา
ระยะเวลา
ณตอนนี้ใช่ไหมคะก็เรียกว่าเราได้พูดคุยกันเยอะขึ้นค่ะแล้วก็ยังมีสิ่งที่เราต้องปรับกันเหมือนเดิมเราก็พยายามแชร์แลกเปลี่ยนแล้วก็แต่เราจะไม่อยากค้างคากับอะไรเนาะแล้วเราก็อยากให้เหมือนทุกวันที่เราใช้เราจะไม่เสียเวลากับอะไรถ้าเราไม่พอใจเราต้องพูดทันที ถ้าเราต้องขึ้นเสียงเราต้องขึ้นทันทีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราก็อยากให้ทุกอย่างมันจบแล้วเราไม่อยากปล่อยเวลาความรู้สึกแย่ๆให้มันอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ ต้องรีบคุยกันอะไรไม่ชอบบอกทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีการปรับตลอดแต่มันก็มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็เป็นการเติมกำลังใจพูดแต่สิ่งคือพยายามจะพูดในสิ่งที่ดีให้แก่กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะแพนว่าแต่ละคนเราไปเจออะไรมากมายเราต้องการกำลังใจอ่ะเราต้องการพลังเราต้องการพลังบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ก่อนไปทำงานก็มีความสุขกลับมาบ้านเจอคนที่เรารักรอเราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยคำพูดที่ดีต่อกัน
อย่างก่อนหน้านี้พี่หมีก็ไปบวชมา
ค่ะ
แล้วตอนนี้สึกแล้วใช่ไหมครับตอนที่เขาไปบวชเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่
<laughs>
<laughs> คือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นบวชในช่วงวันที่5ธันวาคม
ฮะ
ถวายในหลวงรัชกาลที่9 ตอนนั้นค่ะแล้วก็เป็นความตั้งใจที่เหมือนกับจะทำให้กับทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าตั้งใจทำเถอะในเวลาเนี่ยจริงๆเวลาไม่ได้เป็นตัวกำหนดอะไรแต่ว่าถ้ามีโอกาสและถ้าตั้งใจจริงๆก็อยากให้ลงก็ให้ทำซึ่งเขาก็ตัดสินใจเองว่าเขาจะทำก็เลยทุกอย่างก็เลยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกบุญกันแทบไม่ทันเลยค่ะ
ครับ
<laughs> มีนางฟ้าบอกหลายคนมากว่านี่ยังไม่ได้ไปรำเลยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยบอกว่าขอโทษจริงๆคือแบบแต่ทำให้รู้เลยว่างานบุญเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งใจมากเนาะแล้วเต็มที่มากคือรำเกินร้อยเต้นเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยบอกตายแล้วพลังบุญเต็มที่มากๆค่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสำหรับตัวพี่หมีเองด้วยสิ่งที่ดีค่ะ ใช่แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
บวชที่ไหน
ที่วัดเทพสรธรรมารามค่ะอยู่ตรงปทุมธานีค่ะ เป็นวัดที่เราไปทำบุญกันเป็นประจำไปสวดมนต์กันเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจบวชที่นั่นค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ